Boom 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 boom.
คนที่มีชีวิตสุขสบายไม่เคยอดอยากเนี่ย ไม่มีวันเข้าใจหรอกว่าความหิวนั้นมันเป็นยังไง ยังมีคนอีกมากมายที่ไม่เข้าใจชีวิตของคนอื่น
ทำไมบ้านเราไม่มีไฟใช้เหมือนบ้านอื่นล่ะป๊า
ก็บ้านเราอะไม่มีเงินไปซื้อไฟแบบบ้านอื่นไงล่ะ ถามได้
ล้วน
หากยังจำกันได้ ภาพจากเรื่องผีเสื้อและดอกไม้ที่ดัดแปลงมาจากวรรณกรรมคุณภาพเลื่องชื่อในอดีต ยังคงปรากฏขึ้นจริงในชุมชนมุสลิมหลายแห่งในภาคใต้ เด็กๆต้องออกจากโรงเรียน เพราะไม่มีเงินศึกษาต่อ สอง แต่อาจกล่าวได้ว่า โอกาสของเด็กๆเหล่านี้กลับมีเพิ่มขึ้นกว่าในอดีตมาก เพราะได้มีการจัดการศึกษาหลายๆประเภท เพื่อเอื้อโอกาสให้เด็กได้เข้าถึงการศึกษาดังเช่นเด็กๆในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบ ที่ปัตตานี ซึ่งมีสภาพคล้ายกับโรงเรียนกินนอน และคล้ายกับโรงเรียนตาดีกาหรือปอเนาะในภาคใต้ เด็กๆที่นี่ได้มีโอกาสเรียนหนังสือทั้งภาษามาลายู ภาษาไทย และได้ที่พักกินอยู่หลับนอนในโรงเรียน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเพราะเจตนารมณ์ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศคือการพยายามทำทุกทางที่จะให้เด็กด้อยโอกาสขัดสนจนยากได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาเหมือนคนอื่นๆ เจตนารมณ์ของโรงเรียนตราตรึงอยู่ในใจครูสุพรรณาและเธอก็รับมาลงมือทำเป็นรูปธรรมผ่านโครงการสร้างงานและจุดประทีปให้เด็กๆเหล่านี้
ในของเราเนี่ยคือเด็กก็ คือสภาพด้านวิชาการนี่ก็อาจจะไม่เที่ยวทันเท่าทันกับเด็กปกติทั่วไป คิดว่าถ้าสอนเรื่องอาชีพเนี่ยน่าจะเป็นหนทางเลือกที่ดีที่สุดให้กับพวกเขาของที่เด็กพอจะทำได้นะคะ แล้วก็พอทำปุ๊บพอสอนปุ๊บเนี่ยเด็กก็สามารถไปต่อยอดที่บ้านได้นะคะ อย่างเช่นปิดเทอมคือเรื่องการทำขนมชุมชนบ้านเราเนี่ยข้าวเกรียบคือโป๊ะก็เป็นที่นิยมกันนะคะเพราะว่าทานร้อนๆจะอร่อย เด็กก็ปิดเทอมก็ไปทำขายที่บ้านเขาก็มีรายได้นะมาโรงเรียนก็ก็มีรายได้มาค่ะ เพราะว่าเนี่ยปิดเทอมหนูไปทำขายคือโป๊ะมาก็เอาเงินมาก็ได้มาเรียนหนังสือที่โรงเรียนต่อค่ะ เช่นนวดก็ไปนวดให้ญาติญาติก่อนแล้วก็ค่อยขยายไป คือไม่ได้เป็นทางการมากนักแต่ก็ได้ค่าขนมตอบแทนมาค่ะ แล้วก็ก็ถามว่าเออนวดได้มาจากไหนความรู้นี้เด็กบอกว่าอ๋อมาจากโรงเรียนคุณครูสอนก็ดีใจนะคะ ก็เป็นการศึกษาเพื่อการมีการทำอีกวิธีการหนึ่ง
โอ้วันนี้พี่เสือบินมา บินเต็มฟ้าเหนือท้องนาและรวงข้าว เมื่อสายฝนโปรยมาแผ่วเบา ดังนุ่มน้อยบ้านเจ้าอยู่ไกล ก็รถไฟจะไปชายแดน
เช้าวันนี้ปรากฏขึ้นในลายผ้าอย่างสร้างสรรค์ ผลงานของเด็กๆได้รับการตอบรับอย่างดี ทำกันจนแทบส่งขายไม่ทัน ทั้งหมวกกะปิเยาะ ผ้าฮิญาบที่ช่วยกันสร้างช่วยกันสรรลายให้มีความแปลกแตกต่าง
ถึงประดังเบซาเสียงกอรีแววมามองนภามืดคลำ พรุ่งนี้คงไปถึงที่สิ่งแดนไกลในหัวใจเต็มไปด้วยความหวัง เมื่อชีวิตยังคงสู้อยู่
กิจกรรมส่งเสริมอาชีพนี้ดูเหมือนดารดาษธรรมดา แต่การมีอาชีพเหล่านี้ไม่ได้นำมาซึ่งรายได้เพียงอย่างเดียว เด็กๆยังได้ความภูมิใจ ได้คุณค่า ได้เติมเต็มชีวิตที่กระพร่องกระแพร่ง เพราะเด็กๆเหล่านี้น้อยรายที่ครอบครัวจะมีสมบูรณ์ บางทีแค่ผ้าบาติกผืนเดียว อิฐบล็อกก้อนเดียวที่เขาทำได้ ขายได้ ก็เปลี่ยนชีวิตเขาไปทั้งชีวิต ไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนจากรายได้ที่เป็นเงินตรา แต่สิ่งเหล่านี้ที่เขาทำมันขึ้นมากับมือ มันช่วยเปลี่ยนวิธีคิด บอกให้เขารู้ว่าชีวิตพวกเขายังมีทั้งคุณและค่าอยู่เสมอ ตราบใดที่พวกเขาไม่ยอมจำนนกับชะตากรรม
เรียนมาเพลินเพลินจนเดินมาไกล เรียนรู้ต่อไปด้วยใจที่ดี เวลามีคนถามเธอทำได้ไง ฉันตอบเขาไปว่าครูสอนดี ถ้ามีคนถามว่าเธอทำได้ไง แค่เพียงตอบเขาไปว่าครูสอนดี